สวัสดีครับเพื่อนๆนายน้อยเองครับ ก็ห่างหายไปสักพักนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับนายน้อยยุ่งมากๆเลย เพราะว่าประเทศนิวซีแลนด์เปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ก็ซึ่งข่าวดีมากๆเลยสำหรับใครเนี่ยที่กำลังเตรียมตัวเดินทางเข้ามาในประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ในเรื่องของการยื่นขอวีซ่านะครับ วีซ่าเกือบทุกประเภทเนี่ยสามารถยื่นขอได้ตามปกติแล้วนะครับ แล้วก็การเดินทางเข้าออกเนาะก็ไม่ได้มีข้อจำกัดเหมือนอย่างเมื่อก่อนนะครับ สามารถเดินทางเข้าออกนิวซีแลนด์ได้ปกติเลยสำหรับใครที่ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วนะครับ ไม่ต้องตรวจและรอผลโควิดก่อนเดินทางเพื่อที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศนิวซีแลนด์นะครับ สะดวกสบายนะครับ ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย ก็หลายๆคนนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศนิวซีแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่านักเรียน Working Holiday Visa แล้วก็วีซ่าอื่นๆที่สามารถทำงานได้เนาะ ก็นายน้อยเนี่ยอยากจะฝาก 2 ข้อนะครับ เมื่อมาถึงนิวซีแลนด์แล้วเนี่ยให้รีบจัดการให้เรียบร้อยเลย ไม่งั้นเนี่ยนายจ้างเนี่ยไม่สามารถจ่ายเงินให้เราได้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่านายน้อยเนี่ยไม่มาบอกเนาะ ก็ข้อแรกเนาะในการเปิดบัญชีธนาคารในการยื่นขอเลขบัญชีธนาคาร ในการยื่นขอเลขบัญชีธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีระยะเวลาขั้นตอนในการดำเนินงานดำเนินการของเขาเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับ เราเนี่ยก็สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลนะครับในออนไลน์นะครับ ใส่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ใส่เอกสารที่ต้องใช้ลงไปนะครับ หลังจากที่เขาได้ข้อมูลส่วนตัวเราแล้วเนี่ย เขาก็จะทำการใส่ข้อมูลลงไปในระบบนะครับ ใช้ระยะเวลาในการดำเนินการเนี่ยประมาณ 5 วันทำการเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเขามีข้อมูลเราในระบบแล้วเนี่ยเขาก็จะติดต่อเรากลับมาทำการนัดหมายนะครับ ให้เราเข้าไปที่ธนาคารเพื่อที่จะไปยืนยันตัวตนของเราเนาะว่าข้อมูลที่เรากรอกข้อมูลกับพาสปอร์ต แล้วก็ตัวตนจริงๆนะครับ ตรงกับในพาสปอร์ตหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ ก่อนที่เราจะได้เลขบัญชีมานะครับ ก็ระยะเวลานะครับ ขั้นตอนแรกก็ 5 วันเนาะในการนัดหมายนะครับ ก็จะขึ้นอยู่แต่ละธนาคารแต่ละสาขานะครับ ว่าเขาจะมีคิวว่างวันไหนเนาะธนาคารในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยก็มีหลากหลายธนาคารนะครับที่เปิดให้บริการเนาะเดี๋ยวนายน้อยเนี่ยจะยกตัวอย่างนะครับ ธนาคารที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กันนะครับ ธนาคารแรกนะครับก็จะเป็นธนาคาร ANZ นะครับ อันนี้เป็นธนาคารแห่งชาติของประเทศนิวซีแลนด์ BNZ Bank นะครับ ASB Bank Kiwi Bank แล้วก็ Westpac นะครับที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กัน อ้าวแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะเลือกใช้ธนาคารไหนดี ก็แต่ละธนาคารนะครับเขาก็จะมีการให้บริการที่คล้ายๆกันนะครับ ก็นายน้อยแนะนำว่าให้เลือกเอาธนาคารที่มีสาขาใกล้กับที่พักของเรานะครับ เพราะว่าเราจะได้เดินทางเข้าไปติดต่อนะครับ เข้าไปยืนยันตัวตนของเราได้สะดวกนะครับ ก็หลังจากที่เรามีเลขบัญชีธนาคารแล้วนะครับ นายจ้างก็ยังไม่สามารถจ่ายเงินให้เราได้อยู่ดีนะครับ ถ้าเราไม่มีเลข IRD นะครับ หรือเลขที่เสียภาษีของประเทศนิวซีแลนด์ ในการยื่นขอเลขที่เสียภาษีของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย ระยะเวลานะครับอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 12 วันทำการนะครับ ก็สามารถยื่นขอเลขที่ IRD number ได้ที่ Post Office นะครับ ที่ไปรษณีย์หรือไม่ก็เขาจะมี AA Driver License Service Agent นะครับ ซึ่งก็ให้เข้าไปเช็คดูนะครับว่ามีสาขาไหนใกล้บ้านของเรา ไปรษณีย์ใกล้หรือว่า AA Agent ใกล้กว่านะครับ ก็ให้เราเข้าไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ แล้วก็ยื่นเอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นขอ IRD number ไปด้วยนะครับ ก็ใช้เวลา 10 ถึง 12 วันทำการนะครับ แต่ว่าก็จะมีแบบด่วน แบบด่วนเนี่ยเราต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับนายน้อยจำไม่ได้ว่า 5 หรือ 10 เหรียญนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็เราจ่ายเพิ่มแบบด่วนนะครับ เราจะได้เลขที่เสียภาษีหรือ IRD number เนี่ยภายใน 48 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็นายน้อยให้เลือกเอาแบบด่วนดีกว่านะครับ แนะนำให้เลือกเอาแบบด่วนนะครับ จะได้ไม่ต้องรอนานเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ อย่างที่บอกไปต้นคลิปเนาะนิวซีแลนด์เนี่ยก็เปิดประเทศแล้ว ไม่ใช่แค่ว่านักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามานะครับ ก็มีแรงงานนะครับที่เดินทางเข้ามาทำงานในประเทศนิวซีแลนด์นะครับ เขาเนี่ยก็จะทำการยื่นขอบัญชีหรือยื่นขอเลขที่ IRD เหมือนกับเรานะครับคนยื่นขอเยอะนะครับ ก็อาจจะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยล่าช้านะครับ เนื่องจากแอปพลิเคชันในการยื่นขอเยอะเนาะก็มาถึงปุ๊บให้รีบจัดการนะครับ พอเราได้เลขบัญชีเลขที่เสียภาษีนะครับนายจ้างเนี่ยก็จะสามารถจ่ายเงินให้เราได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปรอนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ2ข้อนะครับ มาถึงแล้วรีบไปจัดการให้เรียบร้อยเลย ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ท่านเพื่อนคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์ให้นายน้อยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เข้ามาใหม่เนาะนายน้อยก็ฝากติดตามช่องของนายน้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ